ອັນນີ້ຫາກະມອນຫຼືຫາກະປູນີ້?
ຫາກະປູ ມັນເຫັນຮອຍຕີນກໍເລີຍມ່ອນທາງ ເຫັນຮອຍຕີນກະມອນ.
ໄປຈັບ
ຈັກມັນຊິມີຫຼືບໍ່ດອກ ก็เผื่อเจอไง
ຫາຮູປູໃຫ້ແດ່ນ້ອງ.
ໄດ້ຂຽດອັນໜຶ່ງກໍພາກັນກັບ ມັນຕາຍເບິດ.
นี่เจอแล้ว นี่เจอแล้ว
ໄຫນ?
ในที่สุดก็เจอ เออ
ເຈີຫຍັງ? ກະມອນບໍ່?
ແມງຈີຊອນ.
ຄວາຍແມງຈີຊອນກຳລັງຂຶ້ນເນາະ.
มือไม่แข็งแรงเหมือนยายดุลเลย
ໂອ້ຍ
<laughs> นี่ไง ตัวเมียด้วย
ເອີ ເຈັນເລີຍນາງ. ມັນຕາຍແລ້ວບໍ່ນີ້?
ມັນຊິຕາຍເຮັດຫຍັງ?
ມັນຄືຢູ່ຊື່
ໆ ມັນเล่นตัว มันแกล้งตาย
ຢ່າໜີເຮົາເດ້. ໄປ ທີມຖືຄຸ ຮະ ນະ ເອີ ດູ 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 ໂອ້ ກະດາມໃຫຍ່. ມັນຈຽນເລີຍດຸນ ເກີດໄດ້ນີ້ ມັນເລັບຂອງມັນ
ນົກເລີຍໄປຫາ
ລົງຂີ້ຕົມແລ້ວ. ໄດ້ກົບ
ຂຽດ
ຂຽດບໍ່?
ຂຽດໂມ້
ຂຽດໂມ້ໄດ້ສອງໂຕແລ້ວ.
ອຸ້ຍ ກໍເລີຍແມ່ຂຽດ. ດ່າແມ່ຂຽດເດີ.
ລົມເຢັນເຢັນ ແດດກໍບໍ່ມີ ມື້ນີ້ສະບາຍແທ້.
ตอนแล้วก็ได้ไปอีกค่ะ และคือสอนให้มนุษย์เรามีความอดทนที่จะตามล่าหารูมัน <laughs> เห็นไหม
มันเจียนอยู่เลยฮะน้อง
ไม่ เราไม่รู้มันอยู่ตรงไหนได้ เราก็ไปตามรูมันไป
ตามหารูแมงกีซอน
คิดว่ามันต้องอยู่แน่ๆเลย
นี่รู
แล้วมันก็ไปทุกที่นะ รูมันอะตรงไหนตันกูก็ไปรูใหม่ นี่ เห็นบอ
ใส่นางอีนี่คือแมงกีซอนนะดูไปใกล้ๆดิ เออ
ได้หลายตัวเลยอ่ะพี่
ก็ยำเอาเลยนะมันจัง
แม่งทำพวกนี่เกิดไหม ก็มอน
มาต่ออีก
ก็หนูตามรูมันนะ หนูไม่ได้
เป็นจังไดชาวปอง
แอว เป็นแอวเลยจ้า
ลมจะได้แก้
เออคือหมานี่แหละ
ไปเอาติละปอง ไปสะปองไปเอาไป เขาเลยจับได้ทั้งกบทั้งเขียด
เอาอันนี้รูหนูก็มีนี่
ตามล่าหาแมงกีซอน เป็นสะปองได้
ได้มาปู
ได้ปะ
เห็นใจเดือมตื่น ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวเอาไปเอากันพี่น้อง
มาแล้วจ้า
ใช่
ได้เอาทุกอย่างที่มีนะคะ อันนี้กระปูค่ะ อันนี้แมงกะมอนนะคะ อันนี้ เขียดอีโม เขียด
ทุก คนกำลังอ่อนอัวซาปองไปหอดพุ่นละบ่
แดดเริ่มออกแล้วจ้า เริ่มหาทูแบบตาลายแล้วจ้า บ้านนี้บุกินเด้ โอ้โหพี่จัง
ของแซ่บ
เดี๋ยวเข้าไป
บ่จักหา นี่ไงบุแม่นบ่ฮู้ หาบ่เป็นแมงกะมอนน่ะ เห็นแต่หูอะไรก็ไม่รู้ แมงกะมอนหาไม่เป็น
เบิดแล้วทางนี้นั่น เป็นได ความรู้สึก
หอบ รู้สึกเมื่อยแล้วตอนนี้
แน่นอน ได้แล้วในที่สุดก็เจอกัน
นู่น
ใช่ แต่กระมอนอีกแล้ว นี่ก็หาแต่แมงกีซ้อนอย่างเดียวเลย
หนูชอบอ่ะ
อุ้ยหูใหญ่ โอ้เสียมดามเสียม ลบกันเด้อ พี่ตาเสือกตามเสียม ภารกิจสาวปองบรรณา ได้มาสุมอากาศบ้านนาอีหลีได้บ้านนี่
ที่เลิกเถอะ อุ้ย <laughs> มันเป็นน้ำอ่ะมันเป็นน้ำแล้วฉันก็ตกใจ โอ้ย ข่อยบ่เห็นโตมันข่อยบ่กล้าจก
เที่ยง
ทำไมหิวข้าวเหรอ อยู่ไสล่ะ อุ้ย มาจกไหมฝน ทำไมมันเลิกแท้ ขุดไปตรงๆไม่ได้เหรอทำไมต้องลงลึก ยังลงไปอีก เจอไหมเนี่ย โอ้ย ทรมานจริงๆ
นี่แล้วเล็บขาดเบิดตะกี้นะมาขุด
มันลึกนะตัวเนี้ย มันลึกมาก
คือก็ต้องเอา ขุดไปอีกหน่อยนึงเพื่อได้ นั่น
<laughs> ลงอีกเหรอ ขึ้นมาได้แล้ว ขึ้นมาได้แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อ้า
ได้แล้ว
โหตัวน้อยๆนี่ขุดเก่งขนาดนี้
ใส่
นี่ เห็นบ่
เห็น
อุ้ยลงทุนขนาดฝน
หาย
ไม่ได้นะ มันลึกมากเลยนะตัวนี้นะ
หนูก็ตามล่ารูมันอยู่เนี่ย
คือบลาสปอง
ปองหมู
คอยหา
ยัง
แมงกะพรุนไม่เจอ
นี่ไง อย่าเข้าไปดิออกมา นี่ไง
เรียบร้อยเสร็จตาปนอีกมือหนึ่ง
อ่ะพี่ปองลองหาดูสิ
ไหนไหนหูมันเนี่ย
ดูนะ
อันนี้เหรอ นี่นะ
นี่
นี่เนาะ
นี่นี่ กลายไปเลยเลือกเอารูไหนก็ได้
สปองกำลังหาแมงกิซอนนะมันใส่สปอง
มันฟุกก็เจอ มันไม่ฟุกเราก็เริ่มหารูใหม่
แต่ละหูมันหายบ่วะ อย่างนี้เลยเหรอ ใช่เหรอฝน
ลูกกระหม่อน
กระเป๋ามันลงไปทางที่ มันลึกไหม
ไม่เห็นมีเลย
มันคือลงไปเลย
เออมันใช่หรือเปล่าเนี่ย ฉันไม่เห็นแมงกะมอนเลย
อู้แดดออกแล้วบ้านนี้เปียงเลยบ้าน
นี่เจอแล
นั่นไงเห็น้ไหม
ว
ไหน
เย้
เอ๊ใส่
ตัวแรก ตัวแรกนะเนี่ย แมงกะมอนแมงกะมอน
แต่เราก็ได้เยอะ แมงจีซอนนะคะแมงจีซอน จากภาษาไทยเขาเอื่นว่าอย่างดอก
ก็แมงกีซอน
พอด
พ่อเราได้ไปนั่งทา
ไม่สร้างว่า
กระเดาดิ
เอาหมวกไปใส่เนาะ หมวกไปใส่แล้วจ้ะ
แม่
เขาขุดมาจนเมื่อยเพราะว่าคนที่ได้อะไรเพราะว่า
จิ้งหรีด ใส่ทุกอย่างเอาทุกอย่าง
เอาทุกอย่าง
อันนี้จิ้งหรีดนะคะ ดูก้นต้นๆค่ะ
หนูว่ามันทอดได้เลยแหละที่เราหา จะไปดู เมนูเยทวดค่ะ
หาหายจะมาขุดเลย
ตลอดเลยเวลาหนูออกมาหาปลาหนูไม่เคยทำ
ยายทับบี้ต้องเป็นคนทำ
แม่ยกไปเลย มันมีแต่รูมันแหละแต่มันไปทุกที่เลยเราก็ตามไม่รู้ว่ามัน
เออเสียม เคย ได้ร้ายแล้ว พอแล้ว บ๊ายบาย